สบายดียทุกคนมื้อนี้เนาะเฮากะซีบาเฮ็ดคลิปแกงแหมเนาะก็คือแบบเฮาซีล่องเนาะล่องแบบพิสูจน์บนังวาเม่เฮาอ่ะจ้ามีปฏิกิริยานนอะไรๆเนาะในเมื่อเขาบอกว่าเฮาถือผ้าหรือว่าเฮาเฮาท้องเนาะกากี้ก็ได้ซื้อมาแล้วเนาะอันพวกอันเ,นเอียเออะไรอย่างวะอันอันเขาเป็นอะไรอย่างวะทุสอโซ่ไปเฮาเฮาเฮาถือผ้าบ่าเนาะ ่านเขาเขียนว่ากระดาษทุ่ zzo กันตั้งขั้นเนาะการอุปกรณ์เขาจะมีนี้คือเ้ากาจะมาจีกันเลยถ้ามันขึ้นสองขีดนี้กี่อ้ามนแล้วเนาะคำเอ้ามันอย่างนั้นถ้ามันขึ้นสองขีดหมายว่าเ้าถือผ้าเนาะแต่ว่าเ้าบอุกว่าก็ได้เอ้ามันขึ้นหน่อยเถอะประเทศอะไรเนี่ยอ่ะชมจริงอยู่เปว่า โบฮูคือกันเนาะคือกี่กับโบคือค <splash> be ือคือกี่กับบเคยเนาะกาเขาก็ได้เขียนประมาณนี้บอกคือปกตินี่เขาจะเขาจะใช้ตัวตัวใหญ่อยู่น่บอกแต่ว่าเข่าเขาโบฮูเนาะเคยใช้เท่าก็ซื้อตัวมนลงโมเลมาเนาะราคาก็ถือกัไปเขาก็สีออกไปหาแม่เนาะแล้วก็สีสารภาพกับแม่่ะ อันลูกคนนี้แบบเป็นคนที่บอดีเนาะแบบเสียเพยเนะแบบพลาดเนาะ,ะจนถือพา <laughs> <ะ>ปแม่ลูกเขาชิบไม่เหนืเห็นว่าลูกจะเห็นว่าลูกนอนเบ็นตลอดเลยต่างขั้นเอาลูกลูกล่องเบินเนาะลูกลูกไปซื้อเงินกวดล่องเบินค่ะมันขึ้นสองขีดนี่ย

คลิปทดสอบนี่กะโบได้ผลยังเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราบโเสือเนาะเพราะว่ากี้เป็นคนที่ดีเสมอมาเป็นคนที่แบบโบมักไปลิ้นนะเป็นคนที่แบบที่ได้ก็เมก็โบเนาะคือแบบแบบพ่อแม่กี้ท่างเออโบท่านเสือเนาะกี้ชิดแบบนั้นเนาะเพราะว่าเมกี้หูนิสัยของกี้เนาะเป็นคนอะไรก็เลยแบบ ถึงเส <c oughs> <c oughs> ีเอายังมาทดสอบทดลองกะปวเสื้อเนาะเพราะว่ากีบเรเคยมีแฟนแล้วก็บราเคยเปิดตัวเฟนให้พ่อแม่เห็นน้อพ่อแม่ก็เลยปวเสื้อไม่พ่อแม่ไม่หรอและคลิปนี้กะจบทอนนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะจ้ะจบนะจบเลยอีแม่ก็ว่าคำเดียวคือเบแม่จะกูรีดน้ำหนูกไหมวาจะเดฮิตคือสอนุ่งเงี้ยเอ็ด